กันถึงตัวของนักการเมืองไปแล้ว คราวนี้เรามาพูดถึงระบบบ้างค่ะ ระบบการเมืองที่ดีของประเทศไทยค่ะ ทัศนะของท่านอมรินทร์อยากเห็นยังไงบ้างคะ
คือคือคือระบบเนี่ยนะอย่างอย่างที่ผมบอกอะ คือคือเราต้องตั้งหลักไว้ก่อน ตั้งหลักนะหลักการนะครับ
ค่ะ
ระบบ ผมอยากจะพูดให้เลยนะ เอาตัวอย่างของมหาเดเลยเพราะผมศึกษาของเขามามาก
ค่ะ
หนังสือเกือบทุกเล่มอะผมมีของเขาหมดอะ
ค่ะ
นะ เขาจะตั้งหลักในชีวิตของเขาตั้งแต่เขาหนุ่มเลยว่าเขาจะสร้างความอยู่ดีกินดีให้แก่คนในประเทศ
อืมค่ะ
นะไอ้ระบบนั้นมันมาที่หลังหลักการมันมาก่อนนะท่าน นะความตั้งใจเจตนาจริงอะนะที่จะทำ แล้วระบบเนี่ยมันคิดได้ทุกคนมีสติปัญญาถามอาจารย์ท่านก็ทราบแล้วต้องทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
มันถึงจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายอันนั้น เข้าใจไหม
ค่ะ
ต้องมีเป้าหมายให้ความอยู่ดีกินดีกับเขาทำไงถึงให้ความอยู่ดีกินดีเขาไม่ใช่อย่างประเทศไทยวันนี้นะ
ค่ะ
พอถึงเวลาผลไม้ผักเผือกอะไรต่างๆนะปล่อยให้ผลไม้ ข้ามชาติเข้ามาทำร้ายคนไทยกินหมด
ค่ะ
นะไอ้อย่างนี้ไม่มีไม่มีหลักการ
ค่ะ
นะแล้วก็ระบบนะถ้าระบบก็ง่ายนิดเดียวนะพอถึงเวลาผลไม้ออกห้ามผลไม้ต่างชาติเข้า
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบได้อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ระเบียบอะไรก็แล้วแต่เถอะนะอันนี้แต่เราต้องมีหลักการ
ค่ะ
หลักการคือปกป้องเกษตรกรการทำกินของคนไทยแล้วเราจะทำยังไงคิดไม่ยาก
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้แหละฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เรื่องที่จะมานั่งเขียนอะไรอะไรกันเนี่ยเนี่ยนะ ท่านก็ว่ากันไปผมเฉยๆ
ค่ะอาจารย์ปูคะระบบการเมืองที่ดีค่ะเยอรมันดีไหมเหมาะกับไทยหรือเปล่าคะ
ที่จริงเนี่ยก็เป็นคนพูดตั้งแต่แรกนะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ดีกว่าเผด็จการ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ไม่แน่อีกอะนะคะ
ค่ะ
บางคนก็บอกมหาเดก็เผด็จการใช่ไหมคะ
ใช่อ่า
ฝ่ายค้านเนี่ยอย่างอย่างฝ่ายค้านมีปัญหาก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้น บางทีเราก็รู้สึกว่า เอ่อเอ่อ ยังไงอะประชาธิปไตยเราก็บอกว่ามันเป็นสากลแล้วมันก็ดีกว่า มันได้มีการเลือกมันมีการกลั่นกรองอะไรกันอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าถามดิฉันว่าไอ้การเลือกตั้งเนี่ยเลือกแบบไหนดี
ค่ะ
นะคะดิฉันก็บอกว่า อย่าไปเสียเวลากับมันเลย
อืมค่ะ
วันนี้มีการนั่งถกกันนะคะ มีการนั่งพูดคุยกัน ดิฉันกับกับคณะกับพรรคพวกเนี่ย
ค่ะ
พอเขาคุยกันเรื่องรัฐธรรมนูญเราก็มานั่งฟัง พอคุยกันเรื่องเถียงกันเห็นด้วยไหมกับการเลือกตั้งแบบนั้นสัดส่วนแบบผสมอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
ดิฉันก็บอกงั้นเดี๋ยวไม่พูดละ
อืมค่ะ
ระบบแบบไหนก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอย่างอย่างถามว่าระบบเยอรมันเหมาะสมกับไทยนะอะไรมันก็ไม่เหมาะสมกับไทยทั้งนั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วของไทยเนี่ยก็ร่างมาตั้งเยอะแล้วเป็นฉบับที่ยี่สิบแล้วมั้ง
ค่ะ
นะคะ มันก็จะต้องแก้ไปอย่างเงี้ย แล้วก็ต้องถามว่าแล้วมันคืออะไร
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยนะคะ อย่างถ้าสมมุติว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีถามว่าวิธีทั้งหลายเนี่ย ที่คิดกันแทบเป็นแทบตายพิสดารมากๆเนี่ย
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มีการซื้อเสียง
อืมค่ะ
นะ ตอนแรกรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยท่านประธานคนนี้ท่านเป็นประธานยกร่างเนี่ย
ค่ะ
ท่านเป็นเลขายกร่างเพราะเพราะท่านอนันต์เป็นประธานยกร่าง
ค่ะ
ท่านก็บอกว่า รัฐบาลต้องเข้มแข็งเพราะฉะนั้นร่างกฎหมายออกมารัฐธรรมนูญออกมาเนี่ยให้
ค่ะ
อภิปรายรัฐบาลเนี่ยยาก
ค่ะ
อภิปรายนายกยิ่งยากต้องสองในห้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะเมื่อสองในห้ามีห้าร้อยคนสองในห้าต้องต้องสองร้อย
ค่ะ
ฝ่ายค้านเนี่ยถึงจะอภิปรายได้และอภิปรายฝ่ายค้านมีแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืม ค่ะ
อภิปรายรัฐมนตรีได้แต่อภิปรายนายกไม่ได้
ค่ะ
นะคะมันก็ต้องเข้มแข็งพอมาถึงคราวนี้
ค่ะ
คนเดียวกันนี่แหละแต่จากเป็นเลขาท่านเป็นประธาน
ค่ะ ประธาน ค่ะ
ท่านก็บอกว่า ถ้าพรรคใหญ่ได้เนี่ยมันเข้มแข็งเกินไปไม่เอาละ
ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ให้มี ให้มีตั้งเป็นกลุ่มการเมืองก็ได้ไม่ต้องเป็นพรรคก็ได้
ค่ะ
เพื่อที่มันจะได้มีเป็นเบี้ยหัวแตกเข้ามาเป็นรัฐบาล
อืมค่ะ
รัฐบาลจะได้ไม่เข้มแข็งเกินไป
ค่ะ
ต้องถามว่าอะไรคือหลักการใช่ไหมหลักต้องชัดอย่างที่ท่านอมรินทร์พูดเนี่ยแล้วคุณถ้าหลักคุณชัดนะคะคุณจะให้รัฐบาลเข้มแข็งหรือคุณจะให้ใครเข้มแข็ง
ค่ะ
โดยทั่วไปสากลคุณก็บอกมันจะเป็นสากลถ้าสากลเนี่ยเขาบอกว่าสภาเป็นผู้ออกกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
คุณก็กำลังบอกว่าเอ๊ะแต่ถ้ารัฐบาลมันต้องแข็งหน่อยเข้มแข็งหน่อยนะ
ค่ะ
อ่าไม่อยากให้เข้มแข็งหรอกแต่ให้มีอำนาจ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีกฎหมายอะไรของรัฐบาลก็ตามที่คิดว่าเป็นกฎหมายสำคัญเสนอเข้าไปในสภา
ค่ะ
ถ้าฝ่ายค้าน อยู่เฉยๆสี่สิบแปดชั่วโมงแปลว่าผ่าน
อืม ค่ะ
ที่จริงระบบทุกวันนี้ก็มีเขาให้อำนาจรัฐบาลถ้าคุณคิดว่ากฎหมายอะไรสำคัญออกเลยเป็นพระราชกำหนด
ค่ะ
แล้วก็ให้สภาเนี่ย ลงมติอีกทีหนึ่งนะคะแต่อันนี้บอกว่าถ้าฝ่ายค้าน
ค่ะ
ไม่ได้ค้านอะไรเนี่ยภายในสี่สิบแปดชั่วโมงถือว่าผ่านแต่ถ้ารัฐฝ่ายค้านเนี่ยจะค้านต้อง
ค่ะ
ต้องเสนออภิปรายไม่ไว้วางใจกฎหมายฉบับนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทำทำไม
อืมค่ะ
เราต้องถามว่าทำทำไมมันเสียเวลาแล้วมันไม่ ไม่จำเป็นเลยไอ้อย่างนี้เนี่ยนะคะรัฐบาลก็มีอำนาจออกได้อยู่แล้วออกเป็นพระราชกำหนดไป
ค่ะ
ไม่ต้องมาคิดอะไรให้มันพิสดารนะคะแม้กระทั่งระบบนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ก็เอาฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เอาเยอรมัน
ค่ะ
แล้วต่อไปจะเอาอะไรแล้วบอกว่าเยอรมันเนี่ยนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ไอ้ระบบเยอรมันเนี่ยเขาพัฒนามาหลังฮิตเลอร์มีอำนาจมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเราจะย้อนกลับไปตอนนั้นเหรอ
อืมค่ะ
แล้วใครเหมือนฮิตเลอร์
ค่ะ
อ่าแล้วสภาพสังคมเรากับสภาพสังคมเขาเนี่ยเหมือนกันไหม
ค่ะ
ถ้าเขาพัฒนาของเขามาตั้งแต่สมัยฮิตเลอร์
ค่ะ
เรามาเอาของเขาตอนนี้มาใช้มันไม่ได้คุณต้องไปเอาสมัยที่เขาเริ่มต้นหลังฮิตเลอร์สิ
ค่ะ
ถ้าคิดอย่างนั้น
ค่ะ
มันคิดแปลกอ่ะนะคะแล้วอย่างตอนนี้มาพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะแบบผสม
ค่ะ
สัดส่วนผสมอะไรเงี้ยนะคะเด็กก็ไม่ได้สนใจอ่ะ
ค่ะเพราะวันนี้ วันนี้คุณเสรีสุวรรณภานนท์พูดไปถึงว่าต่อไปเนี่ยจะไม่ควรจะมีแบบผสมมี
นะ
เอ่อ ไม่ควรจะมีบัญชีรายชื่อ ก็คือเป็น เอ่อ มาจากการเลือกตั้งอย่างเดียวสส
อืม
ประเด็นนี้ล่ะคะ
เด็กก็ไม่ได้ติดใจคุณจะมาจากอะไรก็ได้นะคะแต่ถ้าเป็นระบบเลือกตั้งถามว่าทำอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อคัดเพื่อไม่ให้เพื่อต่อต้านปกป้องป้องกันการซื้อเสียง
ค่ะ ค่ะ
อ้าวก็ในเมื่อคุณอุตส่าห์มีกกตแล้วคุณก็บอกว่ากกตเมื่อก่อนเนี่ยมหาดไทยเป็นคนจัดการเลือกตั้งดูแลการเลือกตั้งแล้วมันมีการซื้อเสียง
ค่ะ
นะคะมีการทุจริตมีการใช้อิทธิพลมีการโกงเลือกตั้งก็เลยตั้งกกตขึ้นมา
ค่ะ
ถ้าตั้งกกตขึ้นมาคุณก็ต้องไปทำกกตเนี่ยให้ดูแลการเลือกตั้งให้ได้
ค่ะ
แล้วคุณก็จะได้คนที่ประชาชนต้องการจริงๆไม่ใช่เอ่อเป็นลูกน้องนายทุนที่เอาเงินไปแจกอะไรอย่างเงี้ยนะคะกลับมาก็มาถอนทุนเหมือนที่ว่ากันก็มาแก้ที่ปลายเหตุ
ค่ะ
เพราะไม่ว่าคุณจะก็เลยบอกว่าเพื่อที่จะให้การซื้อเสียงมันยากขึ้นเพราะเขตมันต้องใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็มาแก้ที่ปลายเหตุอย่างเงี้ยแทนที่จะแก้ว่าเออคุณจะต้องทำยังไงให้ประชาชนเข้าใจว่าการซื้อเสียงเนี่ยขนาดผิดกฎหมายนะ
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนก็ยังสนับสนุนนั้นต้องไปบอกพี่น้อง ท่านพี่น้องรู้ไหมว่าการเลือกตั้งเนี่ยซื้อเสียงผิดกฎหมายเขาบอกรู้
ค่ะ
อ้าวแล้วคุณเลือกเข้ามาคุณไม่คิดเหรอว่าขนาดเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งเนี่ยเขายังยอมเสียเงินขนาดนี้ยอมทำผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขามีตำอยู่ในตำแหน่งแล้วเขาจะไม่ทำผิดกฎหมายเหรอ
อืม ค่ะ
มันมีอะไรคำถามมากมาย
ค่ะ
แล้วเวลามาคิดแก้อย่างเงี้ยก็งงมันก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าเราเป็นนักมวยหรือว่าเราเป็นนักกีฬาเราก็ต้องสู้ในกติกาทุกอย่างเรียนเป็นคนไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยถามว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคุยกันเยอะนะคะแล้วมันก็จะมีการถกเถียงกันและคณะยกร่างเขาก็บอกว่าเขาเจตนาดีเนี่ยนะต้องการไม่ต้องการให้ใครแล้วก็มันตลกมาก
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะพูดต่ออีกหน่อยเดี๋ยวเราจะหมดเวลาพูดต่ออีกหน่อยเป็นเรื่องตลกแต่ก็ไม่ได้คัดค้านหรอกบอกว่าไอ้ปฏิริษีเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ให้ประชาชนเลือกสมมุติว่าเขตนี้เนี่ยมันแบ่งเป็นโซนโซนนี้มีปาร์ตี้ลิสต์ได้สามสิบคน
ค่ะ ค่ะ
ทุกพรรคส่งได้สามสิบคน
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มการเมืองได้ ในขณะที่กกตเนี่ยเขามีกฎหมายพรรคการเมืองเข้มข้นมากนะคะ
ค่ะ
บริจาคได้เท่านั้นเท่านี้กรรมการเป็นยังไงปรากฏว่ากลุ่มการเมืองเนี่ยไม่ต้องมีมาตรฐานถ้าใช่ไหมฮะถ้ารวมกันอย่างเงี้ยไม่ต้องมีมาตรฐานก็ได้เข้ามา
ค่ะ อืมค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าสมมติว่าอ่ะลิสต์สามสิบคนให้ประชาชนเลือกหนึ่งคน
ค่ะ
นั่นแปลว่าประชาชนจะเป็นคนจัดเองว่าเขานิยมใครมากเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองไม่ได้ให้พรรค
อืมค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรแต่มันตลกถามว่าตอนแรกคิดได้ยังไงคะว่าหนึ่งคนเนี่ยให้ประชาชนเขียนชื่อ อย่างนี้รัชดาพรก็จะเขียนได้เหรอท่าน
ค่ะ
นะคะอมรินทร์ไม่ใช่เขียนง่ายนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยแซวกันเล่นๆคุณอภิสิทธิ์บอกว่าผมจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นกบกอไก่สองตัวอะไรเงี้ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
พอตอนหลังเนี่ยก็อ่ะก็รู้ว่ามันเป็นจุดอ่อนประชาชนคือมันต้องดูความเป็นจริงตอนนี้มาก็บอกว่าจะให้กาเอา
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
หนึ่งคนจากสามสิบเนี่ยให้กาหนึ่งคนนะคะแล้วเรียงลำดับคะแนนมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็พอเรียงหนึ่งคนเนี่ยเราก็ถามว่าแล้วประชาชนเนี่ยโดยทั่วไปอ่านชื่อออกไหม
อืมค่ะ
อ่านรัชดาพรออกไหมคะแต่รู้ว่าว่าเนี่ยแหละจะเลือกอาจารย์รัชดาพร
ค่ะ ค่ะ
อ่านออกไหมราชกา
ค่ะ
อ่ะไม่กาก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้ติดใจเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้เป็นสสเพราะเราก็ทำงานอยู่แล้วนะคะเพราะพอมาถึงตอนนี้เราก็เลยบอกว่าเอ่อก็คุยกันก็บอกว่าที่จริงอ่ะให้ประชาชนกาก็ได้แต่ไม่ใช่กาหนึ่งคนไง
ค่ะ
ถ้ากาหนึ่งคนมันบล็อกโหวตได้นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ากามีได้สามสิบกาเลยคนคนหนึ่งกาได้ไม่เกินสามสิบกาไม่ถึงก็ได้
อืม ค่ะ
เหมือนกับเวลาเขาลงเขตสามคนเนี่ยลงเลือกเขตพรรคนี้หนึ่งคนเลือกพรรคนี้สองคนก็ได้
ค่ะ
ปาร์ตี้ลิสต์ก็เหมือนกันกาได้ทั้งสามสิบคนเลยแล้วใครได้คะแนนมากคะแนนน้อยก็ว่ากันไปตามลำดับระบบเขาอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วบอกไม่ต้องคิดให้มันซับซ้อนมากหรอกคิดซับซ้อนยิ่งจะไม่บรรลุผลที่ท่านตั้งเอาไว้เพราะประชาชนเองก็ยากเราคุยกันแล้วเดี๋ยวก็บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ไปบอกประชาชนนะหน้าที่กกตนะที่จะไปบอกว่าเวลาเลือกเขาต้องเลือกยังไงเขาจะต้องการยังไงไม่ใช่หน้าที่ดิฉันนะดิฉันบอกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็หมดเวลาของช่วงแรกคุณผู้ชมคะกำลังออกรสออกชาติเลยค่ะกับภาคสองนะคะวันนี้ที่อภิปรายร่างรัฐธรรมนูญในสภาผู้นำทางการเมืองที่ดีและระบบการเมืองที่ดีค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาดูในเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างค่ะว่าตอนนี้การเดินหน้าของรัฐบาลเนี่ยทำให้ประเทศไทยถอยหลังหรือว่าเดินไปข้างหน้าในเรื่องของเศรษฐกิจช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสามัคคีประชาชนอยู่กับดิฉันณัฐสรเลิศเตชะสกุลค่ะวันนี้มารับหน้าที่แทนอาจารย์ได้ฤกษ์หมื่นนาอานที่ติดภารกิจนะคะวันนี้เรานั่งอยู่กับวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิสองท่านนะคะคือท่านอมรินทร์คอมันนักธุรกิจระหว่างประเทศและดรรัชรัชดาแก้วสนิทอดีต
รัชดาพร
รัชดาพรแก้วสนิทขออภัยค่ะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงรัฐธรรมนูญกันไปแล้วอีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญในประเทศไทยค่ะตอนนี้คือปัญหาของปากท้องปัญหาเศรษฐกิจค่ะหลายๆคนบอกสินค้าราคาแพงแม้ว่าน้ำมันจะราคาถูกลงเศรษฐกิจโลกก็ดูเหมือนก็จะยังไม่ดีขึ้นก็ยังจะแย่อยู่มองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยควรจะต้องแก้ไขปรับปรุงยังไงทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้ควรจะต้องทำอะไรบ้างแล้วหรือยังคะท่านอมรินทร์คะ
คือผมอยากให้ท่านนายกนะครับ
ค่ะ
ให้แทนที่ท่านจะใช้เวลาไปต่างประเทศนะ ใช้เวลาไป เยี่ยมเยียนประชาชน ให้ทุกและจังหวัดทุกตำบล นะแต่ไม่ใช่เยี่ยมเยียนเฉยๆให้เขามาเอาดอกไม้มาให้หรืออะไรต่ออะไร
ค่ะ
นะฮะแต่ให้เห็นว่าเขาความทุกข์ยากจริงๆของเขาเป็นยังไง
ค่ะ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยท่านปลอมตัวไปนะฮะ
ค่ะ
ท่านปลอมตัวไปเป็น คนแก่หรือเป็นอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ นะครับ
ค่ะ
แล้วไปดูว่าความยากจนของชาวไร่ชาวนาจริงก็ไงแต่ในใจจริงแล้วผม ผมเชื่อมั่นว่านายกท่านทราบ ดี นะ
ค่ะ
ว่าความยากจนข้นแค้นความทุกข์ยากของชาวไร่ชาวนาเกษตรกรไทยชาวสวนชาวไร่รวมทั้งคนที่ทำมาหาเช้ากินค่ำ ทั้งภาคบริการภาค เกี่ยวกับการขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยประสบปัญหาตรงนั้นท่านทราบดี
ค่ะ
นะครับแต่ตัวท่านเองจะก็ก็ไม่ใช่เทวดานะที่จะเนรมิตอะไรได้
ค่ะ
แต่คนรอบข้างของท่านเนี่ยท่านจำเป็นที่จะต้องรู้รู้จักเลือกคนนะครับให้เขามีความซื่อสัตย์มีความรู้ความสามารถ
ค่ะ
จริงๆที่จะเป็นมือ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 แขนของท่านได้
ค่ะ
ในการที่จะแก้ความอยู่ดีกินดีของชาวไร่ชาวนา นะครับ เอาทีนี้พูดถึงว่า ถ้าจะแก้จะแก้ยังไง
ค่ะ
นะเราก็ดูสิต้นเหตุของชาวไร่ชาวนาคืออะไร
ค่ะ
นะ หนึ่ง ทางด้านธรรมชาติ นะครับ
ค่ะ
น้ำท่าเขาไม่มีพอที่จะทำ นะเอาเอาเอาที่ดินก่อนแล้วกัน
ค่ะ
นะที่ดินก็ชาวไร่ชาวนาจะมีที่ดินเองก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็นอกจากปัญหาเรื่องที่ดินแล้วนะ ก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ทางด้านเกี่ยวกับน้ำ สภาพอากาศ
ค่ะ
นะครับ ก็อย่างที่ผมพูดอะนะคือแทนที่จะท่านจะไปสร้างรางรถไฟมันทั่วประเทศอะนะฮะ
ค่ะ
ท่านสร้าง ท่านลอกแม่น้ำลำคลองขุดคลองขุดอะไรให้มันทั่วประเทศเลย
ค่ะ
นะครับชาวไร่ชาวนาเขาก็จะมี ที่เอ่อจะมีน้ำตลอดปีเลยน้ำไม่ท่วมด้วย
ค่ะ
นะ